เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยโอ้ย สวัสดีครับ ผมนุกจักรพันธ์ไพศวรรณนักเตะสโมสร SAMUTPRAKAN CITY นะครับ ก็ซึ่งช่วงนี้ไม่ได้ออกไปซ้อมฟุตบอลนะครับ ก็ work from home อยู่ที่บ้านนะครับ เพื่อดูแลสภาพร่างกายของตัวเองให้ดีอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ เวลาเมื่อผมหิวนะครับ ผมก็จะนึกถึง ขนมปังแซนด์วิชของเลอแปงเพื่อดับหิวนะครับ นี่ นี่ครับ ผมจะทานให้ดูครับ ไม่ต้องยุ่ง อืม อร่อยมากครับ อาหารว่างชิ้นดีของนักกีฬาเลยนะครับ และก็คนทั่วไปก็สามารถรับประทานได้เช่นกันครับ อย่าลืมนะครับ อยู่บ้านเพื่อหยุดเชื้อไม่จำเป็น อย่าออกไปไหน แล้วก็เวลาอยู่บ้าน ใครหิวนะครับ แนะนำครับ ขนมปังแซนด์วิชของเลอแปงครับผม